สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ดูหรือยังเอ่ยครามพิฆาตนะคะ สนุกดีค่ะ ได้เห็นนะคะ ความปราดเปรียวแล้วก็ความตาคมๆนะของคุณเรือปาของพวกเราสนุกมากเลยนะคะ ร่วมมือกันกับพระเอกสุดหล่อค่ะเฉินชิงฉีนะคะ เดี๋ยวพวกเขาจะกำจัดสัตว์ประหลาดแต่ตอนแรกก็ซ้อมกันเองก่อนนะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ก็ on air เนาะในช่วงของวันแรกก็คว้าเรตติ้งสูงสุดบนแพลตฟอร์ม Tencent Video กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเนาะว่าเริ่มต้นของเรื่องเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ในตอนเริ่มต้นเนาะมันก็เป็นแนวเปิดตัวมาก็รู้เลยว่าเป็นแนวแฟนตาซีผจญภัยนะคะครามพิฆาตก็สำหรับเรื่องนี้ก็ครองอันดับหนึ่งทั้งเรตติ้งแล้วก็ความนิยมตั้งแต่เริ่ม on air ในวันแรกค่ะ ส่วนในตอนล่าสุดนะคะ ตัวตนที่แท้จริงนะคะของดิลบาในในละครได้ถูกเปิดเผยแล้วค่ะ สายตาและการเคลื่อนไหวของเธอเปลี่ยนไปทันทีนะคะ จากนะคะนักประติมากรสาวงามนะคะ ที่ชอบงานปั้นงานศิลปะเนี่ยจิ๋วรั่วค่ะ สู่พรานป่าเฟิงเต้านะคะ แห่งหนานซานนั่นเองนะคะชุดดูซะก่อนเนาะโอ้โหหุ่นดีมากเลยค่ะ เธอสวมชุดสีดำแล้วก็มัดผมหางม้าสูงนะออร่าของดิลบาเองยังทรงพลังอย่างเหลือเชื่อเลยนะคะ เรื่องนี้เธอสวยมากอีกแล้วค่ะ แล้วก็ฝีมือการต่อสู้ของเธอนั้นนะคะ ดูก็รู้ว่า train มาอย่างดีนะคะ ซึ่งเธอก็ถ่ายทอดบทบาทนะคะนางเอกจากนวนิยายต้นฉบับสำหรับเรื่องนี้ โดยท่านผู้เขียนเว่ยวี่นะคะ ซึ่งก็เขียนเรื่องซือเถิงนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าถูกเลือกมาถูกคนนะคะ <laughs> เนี่ยจิ๋วลัวต้องสวยขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้องเก่งประมาณนี้ค่ะสำหรับเฉินชิงฉีพระเอกนะคะเหยียนถัวค่ะ ก็เป็นทายาทรุ่นที่สองผู้มั่งคั่งของตระกูลเลยนะคะ ซึ่งเขาก็มีจุดมุ่งหมายที่จะกำจัดไอ้เจ้าปีศาจให้ได้ค่ะ ทั้งสองก็ร่วมมือกันนะคะ มาสร้างพันธมิตรต่อสู้กับปีศาจศัตรูโดยที่เฉินชิงฉีได้แทรกซึมเข้าไปนะคะใน เขาเรียกอะไรเดียในฝูงนั้นน่ะเออในฐานะของคนในของเธอค่ะ เนื้อเรื่องชวนติดตามมากๆนะคะ ละครก็ยังคงครองเรตติ้งแล้วก็ความนิยมอย่างต่อเนื่องนะคะ แนวนี้ไม่ค่อยมีให้ดูเท่าไหร่ คนจีนเขาก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัวเช่นเดียวกันนะคะในตอนที่ห้าแล้วก็ตอนที่หกนะคะ สนุกมากเลยเพื่อนๆอย่าลืมไปดูกันนะคะ ชอบมากค่ะ การต่อสู้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงตอนแรกๆเลยนะคะ นางเอกของเราก็ปะชะดะนะคะก็เหล่านกฮูกเอิร์ธที่มีลักษณะแบบคล้ายมนุษย์ค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวนะคะของแมดเบรดนะคะก็เปรียบเสมือนการโจมตีที่ร้ายแรงค่ะ สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ เดิมทีแล้วนะคะ แม่ของเนี่ยจิ๋วรั่วในเวอร์ชันละครก็เป็น สมาชิกของเหล่านักล่าแห่งหนานซานค่ะ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของเธอเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าอเนจอนาถนะคะ เธอก็ถูกนำตัวไปยังสำนักหนานซานเพื่อไปฝึกฝนนะคะ ฝึกมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็กลายมาเป็นแบบที่เรียกว่าแมดเบรดค่ะ สมาชิกคนสำคัญนะคะของทีมนักล่าแห่งหนานซานเลยทีเดียว เป็นตัวตึงระดับต้นระดับท็อปเลยนะคะ เป็นเวลาหลายปีนะคะที่นางเอกต้องการเขาเรียกว่าอะไรตอบแทนความเมตตาของสำนักหนานซาน แล้วก็ต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะของนักประติมากรเนี่ยจิ๋วรั่วค่ะ ขณะที่เธอกำลังนะคะจะออกจากเนี่ยเหล่านักฆ่าแห่งหนานซานกำลังจะมาใช้ชีวิตละนางเอกของเราก็ได้ค้นพบว่ามันมีเหล่านกฮูกเอิร์ธได้วิวัฒนาการเป็นมนุษย์แล้ว แล้วก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกรงขามขึ้นมาค่ะ ในทางกลับกันนะคะพระเอกนะคะเฉินชิงฉีรับบทเป็นเหยียนถัวนะคะทายาทรุ่นที่สองผู้มั่งคั่งค่ะเปิดเรื่องมาก็เขาอาศัยอยู่ท่ามกลางเลยเพื่อนๆท่ามกลางเหล่าบรรดาไอ้นกฮูกเอิร์ธที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์เหล่านั้นค่ะราวกับกำลังสืบหาความจริงบางอย่างนะคะการพบกันครั้งแรกของเขากับเนี่ยจิวรั่วก็เป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงกันค่ะจากนั้นก็มีฉากอันนี้เหมือนในนิยายเลยนะคะมีกระเป๋าใบใหญ่บรรจุอะไรอยู่ซึ่งทุกคนจะแบบเอ้ยบรรจุคนแน่ๆซ่อนอยู่ที่ท้ายรถนะคะแต่จริงๆมันเป็นรถของเนี่ยจิวลั่วในตอนนั้นเขาก็รีบรัดตัวเธอนะคะที่หมดสติจากอุบัติเหตุไว้กับเบาะหลังทันทีเมื่อเนี่ยจิวรั่วฟื้นขึ้นมาเนี่ยเธอแซงทำเป็นตื่นตระหนกค่ะแต่เมื่อรู้ตัวว่าไม่ได้ผลนั้นอารมณ์ของเธอที่จะเสแสร้งก็หายไปนะคะดวงตาเปลี่ยนใหม่เป็นดุร้ายนะเดี๋ยวจัดการเลยนะคะจากนั้นเธอก็แซงทำเป็นหายใจไม่ออกเขานะพระเอกก็เชื่อนางเอกค่ะก็รีบออกไปหายารักษาในวินาทีต่อมานางเอกของเราก็หนีเลยค่ะหลุดพันธนาการแล้วก็โชะเบะเลยนะพระเอกหมดสติไปหลังจากที่ก็เนาะทดสอบกันและกันก่อนต้องจูนก่อนนะคะไม่รู้จะมาดีมาร้ายกับเราใช่ไหมล่ะในที่สุดพวกเขาก็มาตัดสินใจร่วมมือกันนะคะ <laughs> เนื่องจากทั้งคู่นะคะต่อต้านไอ้เหล่านกฮูกเอิร์ธอะไรพวกเนี้ยจีเนียจิ๋วรั่วแล้วก็เหยียนถัวก็เลยมาร่วมมือกันค่ะเพื่อนๆเหยียนถัวยังอาสานะคะว่าจะขอเป็นสายลับนะคะของเนี่ยจิ๋วรั่วแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มของนกฮูกเอิร์ธค่ะแล้วก็เปิดเผยแผนการของเหล่านกฮูกเอิร์ธที่จะจัดการกับนักล่าหนานซานอย่างลับๆอีกด้วยนะคะความสัมพันธ์นะคะของทั้งคู่ก็จะยิ่งแบบอุ้ยเข้าใจกันจูนกันได้ดีลึกซึ้งยิ่งไปอีกค่ะสำหรับนางเอกของพวกเราแล้วก็พระเอกนะคะถ่ายทอดเรื่องราวของความเป็นเนี่ยจิวรั่วแล้วก็เหยียนถัวจากจุดเริ่มต้นที่ระมัดระวังตัวต่อกันและกันจนกลายเป็นคู่หูที่ทรงพลังค่ะได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยแล้วก็ชัดเจนนะคะเคมีของทั้งคู่นั้นไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะเห็นได้ชัดนะคะจากการสบตาแล้วก็เคลื่อนไหวอันละเอียดอ่อนของการแสดงของทั้งคู่เลยซึ่งก็ก่อให้เกิดเสน่ห์อันน่าหลงใหลนะคะของคู่รักบนจอค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆที่ถามว่า เรื่องนี้มันเหมือนนิยายต้นฉบับไหมไม่เหมือนเพื่อนๆค่ะมีการเขียนตลบนะคะจากหลังขึ้นมาบ้างแล้วก็เปลี่ยนบทบาทให้ด้วย <laughs> เปลี่ยนบทบาทให้ด้วยนะเพื่อนๆคนที่มีกระเป๋าอ่ะอืมคนที่มีกระเป๋าแล้วก็ใส่เหมือนกับมนุษย์ที่เป็นแบบด็อกอ่ะมนุษย์ด็อกในในนิยายอ่ะก็คือตัวพระเอกของพวกเราแล้วนางเอกเนี่ยจะต้องคอยสังเกตตลอดเวลาแต่ว่าฉากที่เหมือนกันมันก็มีเออเหมือนนิยายมันก็มีนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะอยากจะฟังนิยายก็สามารถฟังได้นะคะที่ช่องสมาชิกของ waanwansugar Love Chinese Novel and Series ค่ะก็ยังไงก็ตามนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะไปรีบเล่าให้จบแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอเรื่องงามบุปผาสกุณานะคะกับเรื่อง Overdue จบก่อนแล้วเดี๋ยวแอดวานจะไปต่อให้อีกครึ่งเรื่องนะคะคือมันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเพื่อนๆค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วตระกูลของพระเอกเนี่ยนะคะอยู่ๆหลังจากที่ผ่านรุ่นพ่อซึ่งเป็นเจ้าของเหมืองมาแล้วตัวพ่อเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่ไปเจอแบบมนุษย์ต่างดาวด้านล่างนะคะทีนี้ตระกูลพระเอกเนี่ยก็คือแบบเออไม่ไม่แก่ก็จะงงๆว่าทำไมอยู่แบบ แบบอย่างคุณคุณป้าคุณน้าอะไรเงี้ยไม่แก่เลยนะคะแม้กระทั่งคุณแม่ซึ่งมีข่าวว่านอนติดเตียงเนี่ยคุณแม่ก็ไม่แก่นะเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีความลับของตระกูลอยู่นะคะพระเอกของพวกเรามีกิจการหลายอย่างเลยนะคะไร่สมุนไพรโรงงานผลิตยานะคะก็คือรวยมากแล้วก็สื่อทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่วนๆกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การมีอายุไขที่เป็นอมตะนะคะเป็นเซียนประมาณนี้ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นก็คือแบบโอ้โหค่ะมีเป้าหมายล็อกเป้าไว้อยู่แล้วนะล็อกเป้าไว้อยู่แล้วที่พระเอกแล้วก็มาจัดการโอ้โหนะคะคืนที่ทะเลาะกันนั้นก็สุดยอดเลยพระเอกของพวกเราก็ก็ต่อยนางเอกนางเอกของพวกเราทั้งต่อยทั้งถีบแล้วก็ทั้งจะฆ่าพระเอกด้วยก็ภาพก็จะเป็นอย่างภาพเนี่ยแหละสุดท้ายที่พวกเราได้ดูกันก็มาจากนวนิยายต้นฉบับนะคะแต่อย่างไรก็ตามคนที่คนที่แบบอยากจะขอเป็นเพื่อนก่อนก็คือนางเอกของพวกเรานะเพราะว่านางเอกของพวกเราอะรู้ว่าพระเอกอะไม่ยอมปล่อยแน่ๆแล้วก็ตระกูลพระเอกเองก็เหมือนแบบรู้ว่าพระเอกอะมีความแข็งแกร่งอืมแล้วก็ไม่ยอมปล่อยนางไปแน่ๆนางก็เลยแบบเออโทรตุ๊ดๆนะคะไปแบบว่าเออมาร่วมมือกันไหมอะไรอย่างงี้นี่ก็คือในส่วนของนิยายต้นฉบับนะคะแต่ส่วนในละครนั้นโอ้โหค่ะดิลบาได้โชว์แบบความเตะระเบิดมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะถือได้ว่าตื่นเต้นดีเพื่อนๆอย่าลืมไปดูกันนะคะครามพิฆาตค่ะก็ถือได้ว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะไม่ค่อยมีซีรีส์แนวนี้ให้พวกเราดูกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีแนวโรแมนติกนะหวานๆหรือไม่ก็โรแมนติกแบบวัยทำงานแรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้มาดูแนวนี้กันบ้างนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะท่านใดที่ดูระบ้างมาบอกความรู้สึกกันหน่อยนะที่ช่องคอมเมนต์นะคะชอบไม่ชอบอย่างไรก็มาบอกกันได้ค่ะแชร์กันเนาะแอดหวานชอบมากเลยนะคะเดี๋ยวดูต่อขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ